ครับผม สวัสดีครับผม เกษตรวิถีชาวบ้านก็เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้จะมาให้องค์ความรู้ครับผมเนาะ ในรูปแบบของคลอโรฟิลล์ครับผมเนาะ วันนี้เราจะทำ เขาเรียกว่าจะทำแกงหน่อไม้ครับผมเนาะ แต่ทำแกงหน่อไม้ไม่มีย่านางจะทำไงบ้างครับผมเนาะ มันไม่มีคลอโรฟิลล์ พูดง่ายๆ ไม่มีคลอโรฟิลล์ครับผม น้ำย่านาง ไม่มีย่านางครับผมเนาะ ใบย่านาง แต่เราใช้แทนในรูปแบบนี้ครับผมเนาะ ถ้าไม่มีใบย่านางจะทำไงครับผมเนาะ ถ้าไม่มีใบย่านางเราใช้ใบผักบุ้งก็ได้ครับผม นี่เลย ใบผักบุ้ง ใบผักบุ้งแล้วก็มันเทศครับผมเนาะ ยอดใบมันเทศ ใบมันเทศครับผมเนาะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันแจ่วครับผม มันแจ่วเนาะ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันแจ่วครับผมเนาะ เอามานี่มันแจ่ว แต่มันสิมียาง ล้างออกดีๆ ครับผม เอาแต่ใบเนาะ อย่าเอาก้านมันครับผม มันจะมียาง แบบนี้ครับผมเนาะ แล้วเราจะมาทำยังไงครับผมเนาะ เราจะทำยังไงบ้าง เราก็จะมานำการทำการปั่นครับผมเนาะ ครับผม ก็บรรจุเข้าไป มีเอาไว้ใส่แล้ว ต่อไปเราก็ใส่น้ำครับผม ใส่น้ำตามไปครับ การใส่น้ำครับผมเนาะ ก็เราจะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งครับผมเนาะ ครึ่งโหลครับผมเนาะ ถ้าใส่เยอะไม่ได้ การหมุนแรงหมุนมันจะไม่มีแรงครับผม ถ้าอันนี้มันรอบน้อยครับผมเนาะ รอบมันน้อย เครื่องมันน้อยครับผม ครับ มันเล็กครับผมเนาะ เราก็ทำการใส่เท่านี้ครับผม ถ้ามีเยอะเราก็ ถ้าเครื่องใหญ่ก็ใส่เยอะได้ครับผมเนาะ ครับผม เราทำการปั่นครับผม เราก็ทำการปั่นไปเรื่อยๆ ครับผม เรื่อยๆ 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 จนกว่ามันจะละเอียดครับผม จนกว่ามันจะเป็นน้ำเลยครับผมเนาะ นี่เลยครับผม ปั่นเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเนาะ หน้าตามันจะละเอียดไปแล้ว มันจะปั่นละเอียดครับผม ต่อไปเราจะเทใส่ภาชนะครับผมเนาะ นี่เลยครับผม หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับผม หน้าตา โอ้โห ครับผม คลอโรฟิลล์เหมือนกันครับผมเนาะ ลองไปทำดูครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ